สอง สี่ ห้า
เอาตัวนี้เฮ้ย
เอาไปเนี่ย
นี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย น้ำมูกยังน้อยอยู่
ทูย่า ทูย่า ทูย่า
ไอ มันคอ
ยับออกแล้วแม่ หม่องลูกค้าเพิ่นน่
ะ คิดเงิน
สบายดีพี่น้อง
เงินบาทบ่แม่นคอด
เงินบาท เงินบาท
กินเลยเฮ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าน้องดำเด้อ ที่มาอุดหนุนร้านสีเขียว
ต้มอีกเลย ต้มแล้วก็ใส่
เผ็ดแฮงเด้อ เอาถุง
ใส่ เอาหา
ปลาดำ
ปลา เฮาหาพู้น ให้มีคนละคนโลดเนาะ มันจั่งบ่เสีย หาเลยพี่น้อง เพิ่นเหมาเบิ่งนี่พู้น
เหมากับเงินเอื้อย
น้ำมัน 65
หลาย เพิ่นว่าให้มา
ขอบคุณหลายๆเด้อ
สนับสนุนอันนั้น บ่าวอัน
บ่าวบอย
เพิ่นว่า
โดย ขอบคุณเด้อคุณป้าเนาะ
ไปซอยเพิ่นแน่เด้อ
ที่มาอุดหนุนเนาะ ให้แม่น้องดำมาอุดหนุน ได้ขนม ได้น้ำมัน ไฟแช็ก น้ำปลา
น้ำตาล
น้ำตาลพี่น้อง พู้น
60 บ่แม่นก่อน
ถ้าเบิ่งพี่น้อง เลขสิออกหยัง
ยังบ่มีเครื่องคิดเลขพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาเมือไทยพู้นแหละ น้ำมัน 65 บ่แม่นก่อน เบิ่งดู
ใส่ เดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอก 65
65 บวกน้ำปลา 40 เนาะ
โดย
น้ำตาล 4 บ่
น้ำตาล 4
ว่าคำไปเอา
นี่คะ
น้ำตาล 40 น้ำปลา 40
บาดนี้ไฟแช็ก 50
ไฟแช็ก 50 บาท
เลขที่ออก ขนม
ขนม 120
ไฟ 50
เออ หลายดอก
ได้แล้ว 315 บาท
ยังเหลืออยู่ เอาให้หมด
ไล่คืนเด้อ
ย่านแม่บ่หลายเอ้ย ไปซื้ออันซี้นหมูก็ไปซื้อมาเรียบร้อย
300 เท่าใดวะนะป้า
ยาย บ่าวรสดีนะบ่ยาย
เนี่ย ลุ้นอีกก่อนพี่น้อง
ไปเลย
ห่อน้อยก็มี ห่อใหญ่ก็มียายเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันคือสิแพงแท้ เต็งไปซื้อสวรรค์มัน 40 เฮ้ย
เฮ้ย
ของปลอม
ก็ไปซื้ออยู่สวรรค์ 40 บ่ ตกกะนั่งรถไปซื้อรถเฮ้ย
315 บาท
315 พี่น้อง ยังอยู่ เพิ่นสิเอารสดีบ่ หรือแนวใด
บ่แม่น 50 บาทติ
เอามา มาสิบวกให้ 105 บาท
เอาตัวน้อย
ยังบ่แม่นเลขตัวนี้พี่น้อง เพิ่นยังสิเอาอีกอยู่
เอาตัวน้อยนะยายป้า
15 บาท
เอา15 บาทนะบ่
ตัวน้อยเฮ้ย
ตัวน้อยเลย
อันละเท่าใดน่
15 บาท
15
45
เอามา
โอ้แม่
60
เป็นเท่าใดบัดนี้
จัก
อ้าวยังจำมาอีกอยู่แม่ค้าก็ได้
30
บอกคือเดือดครับ
60
90
ล่างลงต่อดีกว่า
โอ้ย มี 5 บาทนะพี่ เอามันขี้เนี่ยติ
เออ เพิ่นอยากได้ห้า เพิ่นอยากได้ห้าก็เป็น 75
ต้นหน้าเด้ มัน
75 บ่นี่
นะ
โดย ห้าซองก็ 75
มาลูก
390
390 พี่น้อง
เอาขนมอีก 10 บาทเป็น 400 ก็ทอน 100 นะ
มื้อวานขี้มูกเขียวมันยัง มื้อนี้มาขี้มูกใส่
10 บาทนะ
ขนมไปให้เด็กน้อยกิน เดี๋ยวๆ ตะวันนี่เฮ้ย ตะวันห่อ 5 บาทนะ
ดมแล้ว 400 พี่น้อง เลขที่ออก 400
ขอบใจอันคุณป้าน้องดำหลายๆ เด้อ ที่มาอุดหนุนบ้าน
เอาอีกห่อหนึ่งป้า เออ
เอ้า ได้ห่อละ 10 หรือห่อละ 5 เออ ห่อละ 5
ขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ คุณป้าน้องดำ
เอาล่ะ ซื้อแต่ว่าหลายอย่าง บ่เลี้ยงกูเลย
โอ้ย แม่ใหญ่ซอยจับใส่ เหลือ 100 ไปต่อทุนบ่ป้า ไปต่อทุน
เฮ้ย บ่หลายก็นั่งไปขวดหนึ่งก็ 120 บาท
เออ
เฮ้ย อีดำมันอยากกินอันนั้น ชาจีน 20 บาท
อันนี้แม่บอก
มา
แล้วแต่จุมเจ้าเด้อนี่
เฮ้ย ชาหนึ่งกินเลย
ทางนี้กินหมูกับอันจิ้มจุ่มพี่น้องเอ้ย
มา 20 บาท
ได้มีเงินพันกีบเว้ย
20 บาท 10 บาทก็กินแล้วเนาะล่ะ แล้วมันนัดกันหาผู้บ่าว
ไอ้ยกของขึ้น
แต่ไปหาผู้บ่าวเข้มน่ะ
ยกของขึ้นด้วยแม่กอด
เพิ่นบ่มักเขาได้แฮงไปนั่น
ไปหาด้วย เออ ขอบคุณคุณป้าเด้อที่อุดหนุนค่ะ
ผู้ไปอยู่พุ่น
เที่ยวเนาะ
โอ้ย
บ่แล้ว
ใครอยากได้
เจ๊ดำที่เที่ยวไปไวๆ เที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่เอากันดอกค่ะว่า
ที่ไปเล่าการพามากันที่เรามีหยังไปจอบเพิ่นบ้าง
ว่าบ่าวเพิ่นน่ะอยู่ผู้เดียวน่ะสบายเนาะ
ดำน้ำ แม่มาขอบใจก็เลยชาจีนน่ะ ขอบใจเลย ขอบใจ
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจเลยเสี่ยว ขอบใจเลยเสี่ยวอะ
แม่ของเก็บอยู่นะแขนกล่องมันน่ะ
อยู่นะ
น่า
ใบ500ยังมีทอนพอดีน่ะ
ตอน80 มื้อให้ลูกมาซื้อขนม
ขอบใจเด้อป้าเด้อขอบใจเด้อคุณยายเนาะ
ป้า
บ่ป้านี่ว่าจะป้าเออขอบใจเด้อคุณป้าแล้วก็ป้าพร้อม
ป้ากัน
ค่ะมันบ่แม่นแม่กินอันนี้นะมันลูกกิน
มันบ่แม่นของเด็กน้อยเด้
มาให้หนูแน่ป้า
ของก็นี่แหละพี่น้อง
80
แต่ที่บ่จุ๊บบ่กล่อง
ยังเหลือหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อุดหนุนกันได้เรื่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง สินค้าก็มีในร้านนี่แหละ
สีเหลืองนี่
สีเหลืองนะ เจ้าของอื่นทางนี่
เกือบได้นะ
โซนเครื่องดื่มอันนี้ก็ได้
ยายเขาว่าจะเป็นกระเทยยาย
เครื่องดื่มเฮาทั้งนี้
อันนั้นได้ชื่อเงินสาวกันสาว สาวคำบ่อนี่สาวคำบ่อสาวบัวข้าง
อันผู้นั้นมันไม่ได้
แม่เขานึ่งก็ผูกขา เขานั่นสาวคำบ่อสาว แก้วนั่น มาถาม
ได้มาในของ
ตัวแดงจ้ะนะ
เย่ลูก
บ่แล้วผู้หญิงโสดก็จะได้
เดี๋ยวข่อยสิกินข้าวบัดนี้กินอยู่บ่น้อ
อ่ะเบิ่ง
เป็นหวัด มีแต่แอมื้อนี้บ่ลงแต่อันแอวแม่เลย นะ
มา
ดินก็บ่ลง
บ่กินกับ
ข้าวก็บ่กินนมก็กินยากโอ้ย
เดี๋ยวมันโยนแม่มาเบิ่งเลขท้ายสามโตเขาน่ะ
ไปทางไหนลูกไปทางไหน
บรรยากาศพี่น้อง
ขาสู้สั่งของ
ลูกค้าโทรสั่งของ สั่งได้เด้อเนาะผู้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยากซื้อมาให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่ ให้ครอบครัวเนาะ สั่งมาได้ เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ฮอดเฮือน
แต่ช่อง
บ่ได้ยากเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ฮอดเฮือนสั่งมาได้ โอนมาได้เนาะ บ่
ค่ะ
แม่น มาแต่ทางไทยอยากซื้อให้พ่อให้แม่เนาะ ให้ลูกให้เต้าให้ครอบครัว โอนมาเลยเดี๋ยวสิไปส่งให้ปุ๊บ บ่ยากพี่น้องเอ้ย ไปส่งให้ทั่วเลย ฮะ บ้านใกล้บ้านเคียง
มีค่ะ
ตอนนี้เพิ่นกำลัง โทรมาสั่งของ
มาอุดหนุนแล้วก็พักผ่อนเมื่อใด
จะได้กระทบแต่ล้างตีนอีช้า
เออโย่ลงมาที่เพลงเจ็บ
เฮ็ดยังไงใครนะ
มากินแน่นะเฮ้ย
สีดำแต่ว่าป้า
มาไวๆ
โออิชิ
ประกอบไปมาหัวมูล่ะบ่มีเอาหัวมูเนาะ
เนี่ยรสมะนาวเนี่ยที่ว่าเห็นน่ะ
มีแต่หัวคน โอ้ย
ปลูกผักเขาบอกหัวหมู
ชาดำ
ไปใส่หมดน้อย
แม่นสีเหลืองผู้บ่ป้า
เอาอันสไลด์ไปใส่คืออันหมุดแน่
ข้อมูลมันเป็นอะไรก็
มีอยู่สามสีมันสีเหลือง
เขียวอันเด้
สีเหลืองเด้อันหนึ่งนะ
เขียวนั่น หัวมูลน่ะเขียวนั่น
เพิ่นว่าอยากได้รสมะนาว
เป็นฝุ่นเขียวน่ะหัวมูล
อยาก
มันจะมีรสสีเขียวนี่
นางมาชนกันอีกว่า
ลูกก็คิดว่าซักคู่ได้แม่
บ่แล้ว
นี่สามสิบห้าใหญ่
มันเป็นไม่ได้เป็นแค่นี้นอน
รสอัน
รสหยังเพิ่นสิกิน
มันมีอยู่สามอย่างเนาะ
มีสี่อย่าง
จักอย่าง
ฮะโมนี่เนี่ยตัวน้อยนี่
เออห้าทั้งตัวนี้
อันนี้นะป้าอันนี้นะขวดละอันนี้กระป๋องละ15 บาท
เอาอัน
แต่แบบนี้นะ20 บาท
เอาอัน
ใหญ่
แบบใหญ่เด้
ยาอาจารย์ไปใส่
แล้วมันก็จะมีอยู่อันนี้ชา
มันเป็น
ดีชาดำ
เออ
บ่มีมีแต่หัวเข่า
มันคือบอก
นี่เด้มะนาว
มันหักหมดมันบ่ตายเย็น
มะนาวบ่อยนะ โอ้ยไม่ไงนี่ไงมะนาวป้า
บอ เอาพอร์ต
อืม
นี่บ่เนี่ย
เอาพอร์ตนะที่คนย่างหมดน่ะ
รสน้ำผึ้งมะนาว
เที่ยนะ
แล้วมาบอกว่าไหนเอาอะไร
อันนี้แล้ว สีเหลืองนี่แล้วมะนาว
สีเหลือง
เออมันก็มีเท่านี้แล้ว
ขวดละ20 บาทค่ะ
มันมีแต่สี่สีนี่แหละคันว่า
เอาหัวปลาโลดป้าอย่ามาว่าหาเด้อแพ็คหนึ่งพอดีนี่
<laughs>
แพ็คหนึ่งมีหกขวดอัน เด้ย
ไปหาหมอบ่เจอเช้าบาทได้เฮ้ย
ค่ะ ป้าซื้อของ
ขายเป็นขวดขายเป็นแพ็ค ไปขายให้เจ้าก็ขายเป็นแพ็ค
ป้าซื้อของ
อันบอกย่อไปใส่
คือเก่า
ค่าส่ง
เอาหยังอีกเพิ่นสิเอาหยังอีก
เอาแพ็คหนึ่งป่ะป้า
เตือน
เอาลดให้5 บาท
<laughs> ลดให้5 บาท
อย่างอื่นบ่
เออ
อยู่ไสลูกเพิ่นน่ะ อยู่เถียงนะ
อย่างอื่นบ่เอาบ่บ่
มียังแน่ มียังแน่ของเรา
อืม
บ่ป้าแต่ก้าวแล้วขึ้นรอดดีเนี่ย
เออมีนมพร้อม
อุ้ยบักย่อยมันบ่ได้สูบบุญได้
กลางเว้นกลางเว้นนั่นเองบ่ได้หยุดบ่ได้เศร้า
เออแลนซิแลนไปส่งให้ก็ได้
เออ
ยาปรับผ้าหนอกผ้านุ่ม
สั่งหลายๆโลดเดี๋ยวสิไปส่งให้
มองก็ได้แลนไปส่งให้ดอกแค่นี้ก็ได้
เดี๋ยวสิไปส่งให้ดอก
ไปส่งให้เดี๋ยวนี้
เอาโลดป้าอยากได้ซำใดเดี๋ยวสิไปส่งให้
เออยังเอาโลดมันก็ไปส่งให้
บ่ได้ยาก เฮารับส่งทั่วอาณาจักรลาว
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีเด้อ
ว่าแต่สั่งมาเดี๋ยวสิไปส่งฮู้อยู่หม่องเพิ่นอยู่
นี่ไง นี่ คอมฟอร์ตแบบซองเด้ แบบแพ็คหนึ่งแพ็คละ 50 บาท
สั่งเข้ามาได้เด้อ เดี๋ยวสิไปส่งให้เนาะ บ้านใกล้เรือนเคียง
มึงสิเอาถุงละ 20 บาท
ที่เฮาฮู้จักบ้านไกลก็ได้
อันนี้
ส่งโลเคชั่นมา เดี๋ยวสิไปส่งให้พี่น้อง
คอมฟอร์ตแบบเป็น อันนี้ก็ 40
เฮาขายแบบหลายช่องทางเนาะ ช่องทางออนไลน์ก็ขาย มาซื้อโดยตรงก็ขาย ขายทุกช่องทางเลย
ยาสระบอกสระผม
แม่น
ฮะ
อยากขายพี่น้องเอ้ย อยากขาย
เอาละมาสีชมพูอะ
มาม่า ปลาแดก น้ำปลาบ่เอาบ่ แป้งนัว
ซันไล ซันหลอก ซันไล
แป้งนัวเด้
แป้งหนอก แป้งนัว
ยาสีฟอกสีฟัน
เกลือ เกลือ
ขนม
อยากไล่ลูกนะ อยากไล่ลูก
ค่ะ ถุงใหญ่ 135 บาท เดี๋ยว
อย่าไล่ห้ำ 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 อย่าไล่ห้ำ
มา มา พออยู่ทางพี้มันตกแสงมืด
โอโม่ก็ 130 บาท
ไปขายของให้ป้าเร็วๆ ขายของให้ป้าเร็ว
ๆ แจ่ว 35
แจ่วก็ได้ อิหยังก็ได้
เอาห่อหนึ่งบ่ป้า
เพิ่นอยู่กับเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปทำงานอยู่ไทย เพิ่นสั่งของมา
เอาถุงหนึ่งบ่
เอาแฟบห่อหนึ่งบ่
เคยหลาก็สิเอาไปส่งให้
เอาบ่นี่นะ สัญญาณเฮาบ่ดีเดี๋ยวนี้นะ
มา มา มา
มีแฟนไปด้วยนะ เด็กเราน่ะ เด็กเรา ป้าน่ะ ของเรานะ มันบ่มีนะทั้งหมด เราจะเอาอันปลาขนมน้ำแฟบน้ำ
ครีมเด้บ่อ้าบ่สิ ตักไปให้ ไปแล้วอันนี้สิ สุ่มเลย
โอ้ย ถ่ายเอาแบบอันนั้นเลยบ่ได้บ่
ขนาดเลย โอ๊ย มาเจ้าจับดิ
<laughs> ถ่ายเอานี่
เดี๋ยว
ลาบ่
โอโม่
อ๋อ ป้าสิทำงานนะ
ลูกมา
เอาจกมาให้แน่ มันเข้าไปบ่
มาเลย ไปลูก เอาไป ไปให้
ห้ามไปเปลี่ยนเด้อ คันมันเช้าเย็นแหละ ไก่ ไปเปลี่ยนบ่ได้เด้อ คันมันเช้าเย็น
ปลากระป๋องนี่ บ่มักกินบ่ ผู้ชายบ่มักกิน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเอาหยังแน่เนาะ คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ นี่ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สั่งมาได้พี่น้อง สั่งมาได้ เดี๋ยวสิเอาไปส่งให้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่า สบายดี